DBS ทุ่ม หกร้อย ล้านบาท ลงทุนเฟส สอง ขยายระดับม.ปลาย มุ่งสร้างทักษะ Multi-Learning ระดับโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนนานาชาติ DBS Denla British School ลงทุนกว่า หกร้อย ล้านบาท เดินหน้าขยายอาคารเรียน เพิ่มพื้นที่และสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมปลาย และตอบสนองกับเป้าประสงค์แห่งการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาของประเทศอังกฤษ ภายใต้อุดมการณ์ Building for the Best สร้างสิ่งที่ดีที่สุดเพราะนักเรียนสำคัญที่สุด ปูพื้นฐานและเตรียมความพร้อมทั้ง Hard Skill และ Soft Skill โดยโครงการก่อสร้างอาคารใหม่ของ DBS นี้จะมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ไอ ที Suite โรงละครและหอประชุมขนาด หกร้อยหกสิบห้า ที่นั่ง ห้องซ้อมดนตรีและเวที ฟิตเนสเซ็นเตอร์ สตูดิโอศิลปะ สตูดิโอด้านประติมากรรม และสตูดิโอออกแบบ คุณภาพและความทันสมัยของอาคารเรียนและสิ่งอำนวยความสะดวกของ DBS อยู่ในระดับเดียวกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก พร้อมสนับสนุนนักเรียนให้สามารถแข่งขันในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และความต้องการที่เปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ก็ตลาด โรงเรียนนานาชาติในเมืองไทยนะครับก็ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาก็มีการขยายตัวค่อนข้างมากนะครับก็เนื่องจากผู้ปกครองในประเทศไทยนะครับมีความสนใจอยากให้ลูกๆเนี่ยเรียนหลักสูตรนานาชาตินะครับแล้วก็ผู้ปกครองในปัจจุบันเนี่ยมีลูกน้อยลงนะครับแล้วก็ เมื่อมีลูกน้อยลงก็จะให้ความสำคัญกับการศึกษาของลูกมากนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้โรงเรียนต่างๆที่เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพนะครับผู้ปกครองก็จะสนใจเยอะ ในส่วนของโรงเรียนนานาชาติเองเนี่ยในเมืองไทยในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาก็มีการขยายค่อนข้างมากแล้วนะครับก็ถ้าถ้ามองโดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างสมดุลก็คือว่ามีโรงเรียนตอบสนองความต้องการของผู้ปกครองได้ค่อนข้างจะเหมาะสมอยู่นะครับก็แต่ว่าในอนาคตก็ดูจากเทรนด์แล้วก็ดูจากแนวทางที่ผู้ปกครองสนใจเนี่ยก็อาจจะมีช่องทางเพิ่มเติมให้ให้กับโรงเรียนนานาชาติเพิ่มเติมในอนาคตอีกทีครับ
ก็สำหรับ DBS ครับเราคิดว่าที่สำคัญที่สุดในเรื่องการตลาดคือเรื่องของการที่ผู้ปกครองปัจจุบันเนี่ยมีความประทับใจในการทำงานของโรงเรียน แล้วก็จะไปบอกต่อให้กับเพื่อนๆญาติๆนะครับให้ลูกมาเรียนต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมุ่งไปที่จะทำไงให้เด็กๆมีความปลอดภัยภายในโรงเรียนมาเรียนแล้วมีความสุขแล้วก็มีสัมฤทธิผลที่ดีนะครับแล้วก็มีการบริการผู้ปกครองที่ดีก็ทำให้เขาประทับใจแล้วก็ไปบอกต่อกับกับเพื่อนแล้วก็ญาติของเขา
So uh, the curriculum at D B S is built on what we call our five pillars. So they're the four key mechanisms through which we deliver our curriculum. And what we're trying to do is to get all of our students to develop the knowledge, values and skills that will allow them to thrive as great global leaders. Now, what do we mean to that? Do we mean that all of our students are going to go on to become politicians or captains of industry? No, we don't mean that at all. What we really mean is about giving them the option and the opportunity so that in whatever pathway they choose for life, be that as an entrepreneur or following their passion in music or the arts or sport or academics, that they will be able to rise to the top of the pack and truly lead uh, in their field.
ก็การตัดสินใจนะครับเลือกโรงเรียนให้ลูกเนี่ยน่าจะเป็นการตัดสินใจที่สำคัญมากๆในสำหรับทุกๆครอบครัว ผมมีความเชื่อเสมอครับว่า โรงเรียนที่ดีที่สุดไม่มีอยู่จริงนะครับแต่โรงเรียนที่เหมาะสมกับครอบครัวมีอยู่จริง อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะครับที่สนใจให้โอกาส DBS นะครับแวะมาเยี่ยมชมโรงเรียน DBS นะครับแล้วก็มาพูดคุยกับเราดูว่าการจัดการเรียนการสอนของ DBS แล้วก็ความต้องการของท่านผู้ปกครองตรงใจกันหรือเปล่าแล้วก็จะได้หวังว่าจะได้พบท่านผู้ปกครองโดยเร็วนะครับขอบคุณครับ